สำบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ช
สบายดี
ม
ยายสีมาแล้ว
สบายดี พี่น้อง
<coughs>
วันนี้ก็มา
มือนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับป้าเมาและกับพี่น้องเบิดทุกค
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน
น สาวพรทิพย์หน้าเต็มจอเลย
<laughs>
เห็ดเบิ่นเบิ่นอย่างว่า
สบายดีไหมยาย
สบายดี
สบายดีครับ
ได้คำเดียวจะได้
ก็มาจักแนวเว่า
สบายดีพี่น้อง
ความได้ความนั่นนะ
สำบายดีเด้อมื้อนี้กะ พวกเฮามาหลายขู่หลายคนนี่มาเฮ็ดเฮือนให้
ฉันว่าเขาบ่จักว่าจะลมเขาบ่เป็นเว่าได้หรอ
มาเฮ็ดเฮือนครัวให้แม่ใหญ่ดำ
ยายดำเนาะพี่น้อง
ใหญ่ดำพี่น้อง แต่มื้อนี้กะ
ข้างงานไว้เนาะงานข้างไว้
แม่นมื้อนี้กะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเด้อ
เพราะปัญหาน้ำฝนน้ำฟ้า
ติดขัดย้อนฝนตกเนาะอยากมาเฮ็ดให้ยายเพิ่นให้มันแล้ว เพราะว่ายายเพิ่นอยู่ผู้เดียวนี่เฮาก็ซอยเหลือเพิ่น เฮ็ดซอยเพิ่นเนาะลูกหลาน
โอ้ยตัวนี้ก็ยังเปื้อนไปแห้ง
อ่ะ แล้วก็สิพาเบิ่งพาชมเลยสำเร็จเสร็จสิ้นมื้อนี้อาหารจุมเฮากะ
หรือว่าเสร็จสิ้น
ก๋วยเตี๋ยวสาวพรทิพย์พี่น้องจนบ่ายสอง
ก๋วยเตี๋ยว
เกือบแม่นขาอัน ขาไม่ค่าเกือบแม่นขาไม่ค่าทิ่ม
อุดหนุน
มันหิวพี่น้องเกือบเป็นกล่องเขาหน่อยค่ะแม่ตาย
แนมแนมเห็นข่อยทำแม่งมี
สั่งจะสั่ง
สั่งสิบ
เจ้าวะ
สั่งเช้าอันพรทิพย์ตั้งแต่สิบโมงจนบ่ายสองยังได้กินพี่น้อง
โมง
โอ้ย ขอโทษขออภัย
นั่งอยู่พุ่น
สั่งแปดโมงคือสิได้กินเที่ยง
ไปนั่งอยู่พุ่น
เออต่อไปนี่ต้องแปดโมงเช้าสั่ง
เนาะ
ตายคักๆโอ้ยสาว
สั่งแปดโมงได้กินโลดเที่ยง
แพงมาเลี้ยวเห็นสาวพรทิพย์สำแมงมีนี่ก็จะแม่นสั่งแต่สิบโมง
ขอโทษขออภัยเด้อป้าเมาสาว แพงแล้วก็ไอ้เคย
ค่าหยังค่าแต่งหน้าผู้ขาเบิ่งคักเลย มาต้องเลิศกว่าโมปากแดงหน้าขาว
ต้องเลิศพี่น้องเอ้ย
ผู้หิวที่เจ้า
บ่เลิศบ่เลิศน้ำเจ้าได้ผู้หิว
คนโสดนะ แม่กะทิว
บ่ได้หนาขาวแต่มันหนามืด
โอ้ย
หนามืดแท่งนี่พี่น้องเอ้ย
เอิ้นว่าอีหยังเฮ้ยอันอันสามสามใบเท้าเถาเถาได้มื้อนี้ โอ้ยผู้หนึ่งหัวเพิ่นบ่ได้เถา
อืม
หนูไม่ได้เท่านะฮะหนูไม่ได้เก๋นะฮะ
ส่องแม่ยายซีส่องยายซีนะพี่น้องก็มานำกัน ให้เพิ่นมาซอยมื้อนี่เนาะอยากให้มันแล้วไว้ เพราะว่ามื้อนี้มันแดดออกแน่มันก็ทางมันก็พอไปได้มาได้หั้นนะก็อยากให้มันแล้วเนาะ
เพื่อ ยอดสับสับ
มันข้างค่าหึงเลยแล้วก็น้องชาย
เสร็จสิ้น เรียบร้อย
แม่น้องชายเคยเฒ่าเป็นยังไง เยียบห้อยคักบ่บัดนี้
แล้วละเด้
เอานะเขาไปตอบมัน
มีหยัง
แล้วละเด้ว่าซั่น
ทีละคนสองคนตอบ
แล้วละเด้สิมีหยังว่าซั่น
เมิดแล้วเมิดแล้ว
เคยเฒ่าเจ้าเจ้าสิไปไสต่อบัดนี้
ซ้ำ ว่าสิเข้า ตัวตัวเมืองต่อเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวแว่วๆว่าปิดเบนไอ้ปิดเบนมาว่ะจ้ะ
อีหยัง
เป็ดบินมา
พิดเบนมา
แต่ยังปิดบินมา
ว่าเป็ดเป็ดบินนะ
ว่าผิดว่าผิด ได้ยินแววข่าวแววๆว่ามีเป็ดบินมาเนาะแซว
บินมาบินมาใส่
แซวหันลุงแดงว่าจะล่อนลงหันก็เลยว่า
ได้ยินข่าวไว้แท้ๆว่าเป็ด
เออ
ได้ยินข่าวว่าเป็ดบินลงมาห่านดีๆออโต้ไทยพี่น้องสิไปสิไปจวาด
เออ เออ
สิไปจวาดมองหาแหละ
ว่าสิไปเจี๊ยะน้ำเพิ่น
ซาบะสวดซาบะผิดดิเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อพี่น้องแม่นบ่ซาบะทิพย์
พี่น้อง เจ้าเด้ เจ้าเด้นั่งหน้าขาว
เจ้าสิเมื่อหรือเจ้าสิไป
ไป
นาน
นั่นได้ ได้ยินเคยข่าวว่าเป็ดลงมา
หนุ่มๆไปล่ออยู่ฮะ
เป็ดบินลงมาอยู่หั่นดีๆออโต้ไทยเพราะว่าอยากไปนำ
เออ ผู้บ่าวเพิ่นไปถ่ายอยู่หั่นแหละ
เดี๋ยวคงสิได้กินเป็ดนี้
ทั้งเบา Pang แล้วก็เบากัปตันไปถ่าอยู่หันพี่น้อง
ติดลูกค้าเพื่อสิออกแต่เฮือนได้พี่น้องเอ้
ไป
บ่
ยเต็ม
ถ่าอยู่หัน
แม่นฟังบ่เมา
ทางหิวข้าว
ฮะ
ตอนถามว่าขอยว่าซาบะทิพย์เจ้าสิไปนำข่อยต่อบ่หรือสิกลับคืนเพิ่นว่าสิกลับคืนพี่น้อง
เออแรกๆนะ
ปัดพ่อว่ามีหนุ่มรออยู่ห้านดีๆออโต้ไทยกับปิดเป็ดบินลงมา
ไหนเอง
สิไปน้ำบัดนี้
สิไปอีกแล้วว่าวไปแล้วบาท
ปิดเบนไม้
ว่าวไปแล้ว
ติดเบนมา
ว้าวว้าวอย่างว้าวพี่น้องเอ้ย ว้าวพิษว้าวถึง
ติดเบนมาพุ่นนะ
ว่าวยังก็บ่ถึก
ตอนแรกก็หิว หิวจนเมื่อยจนตาลาย
เขานึกว่าว่าวภาษาต่างประเทศนะ
เออ
เขาไม่ได้ว่าว่าวผิดเนี่ย
ไปไป
อ่าโอเคโอเคเนาะ
เราชมกันอยู่โหชุมเฮาสิมุ่งหนาไปโหแล้วส่วนห้อง
เนาะ เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งเฮือนครัวยายจักหน่อยเนาะ
ห้องยายก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
สิให้เบิ่งเฮือนครัวยายเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นี่ไป
เบิ่ง
บ่มีนะเนาะ
ย่อไปไว้เส้น
ไปไว้ใช้
ยายเราสิละ
ไว้ ยาเอดอกยาไป
ใช้นึกกินได้นะเอาไว้แล้วแล้ว
ไปไว้แล้ว
เดียวนะ
ดีเอาไว้
ขอขอบคุณทั้งเอื้อยอัน เอื้อยอันจอยอยู่ ยู เอส เอ เนาะที่ให้เงินป้าเมามาป้าเมาก็เอามาซอย เอามาซื้ออุปกรณ์เฮ็ดเฮือนให้ยายเฮ็ดเฮือนครัวเนาะ
เดี๋ยวนะ
ถือไปซอยกันตัว
กินเบียร์
ป้าเมาก็ให้เคยเท่าแล้วก็ซ่องยายซีมาซอยเนาะเบาปุ้ย
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
นี่มาซอยเนาะพี่น้องเด็ดๆแล้วเฮียบห้อยแล้ว
ไปเลยยายเด้อบัดนี้
ภารกิจสำเร็จ
ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะเฮ็ดให้เพิ่นแล้วเฮียบห้อยแล้วดีอกดีใจหลาย
ได้พี่น้องได้บายนี่ ไปติดตามที่ส้มกันอยู่ฮั่น
ดีดีออโต้
นี่ออโต้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยติดตามชมเด้อสิไปกันต่ออยู่ห้านดีดีออโต้ไทย
บ่เห็นได้ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะพลาดอยู่แล้ว
แม่ใหญ่เอ้ยไปก่อนเด้อ
เด้อบัดนี้เด้อ
สาธุ
ดีใจบ่แม่ใหญ่
ดีใจแล้วได้แล้วแล้วแล้ว
ดีใจเด้อซุมข่อยกะซอยเจ้าได้โป้สมสมมาพระควรแม่ใหญ่เอ้ย แล้วเหียบห้อยเสร็จสิ้นภาระนาทีที่ว่าเฮาตั้งใจอยากจะซอยเจ้าเด้อ แล้วแล้วบัดนี้บ่มีหยังคัดของในใจได้บัดนี้แล้วเบิดเลย
เจ้าว่าขาดเลยปะเจ้า
เนาะ เฮือนครัวก็แล้ว
มาอยู่เพื่อนหลังต่ำนี่สะดวกสบายกว่าหลังเก่าอยู่
ก็สบายแล้วมันกว้างนี่
เออ
มัน
สบาย
ล้มจะว่านอน
ขอบคุณทั้งเอื้อยใหญ่ใจดีเฮาที่ฝากเงินมาให้ป้าเมาป้า
ขนาดเนาะก้มเนาะ
ไปมาไปกระโดน
เมาก็เอา มาซื้ออุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆนี่แหละเนาะประกอบใส่ให้มันแล้วเนาะพี่น้องเฮือนครัวนี่ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อยจอยเฮา แม่ใหญ่เฮาสิไปได้ได้บัดนี้
เจ้า
อวยพรให้ร้านเนี่ยติให้อยู่ดีมีแห้งเนี่ยติ
ไปไปดีแล้วนางเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งให้ มันให้แกน ไปมาหาถามแน่ห้องจะแน่
โดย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  อ่ะเฮากะสิไปละบัดนี้กระเป๋าข่อยได้สาวพรทิพย์
หืม
เขาถือ
กระเป๋าข่อยได้สะ
เจอ Peng คือไปเลย
บ่มีหยังหรอวะ
สาว Peng จะถือกระเป๋าไปบ่
อ่ะสิไปเลยเด้อแม่ใหญ่เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้า
เจ้าเขาไปเขามาก็จะหนึ่งใส่เขาก็หนึ่งหนึ่งเขาบอกเลย
โดยเอาเฮือนครัว
รัดแน่เลย
เฮือนครัวสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องข้างนั้นก็ไหวเครื่องไหวของได้เนาะแล้วก็ดังฟืนดังไฟได้ ตามภาษาบ้านเฮาอ่ะ สำนี่ก็ถือว่าดีหลายเลยพี่น้องดีหลาย
โอ้ยฉันแล้วได้
ดีหลายอีหลีอลอเนาะแม่ใหญ่
ที่หมู่ข้านหมู่ข้าน
คอยกะ คอยกะโล่งใจแหละแล้วละบานนี้อยากซอยเจ้าก็ สมความมุ่งมั่นปรารถนาเลย
แต่ว่าบ่เคยได้มาได้บัดเขาบัดท้าย
ได้บัดเถา <laughs> โอ้ยน่าอยู่พี่น้องน่าอยู่น่าชม มองอยู่อาศัยเพิ่นก็สมบูรณ์ละพี่น้อง ต้องย่องอยู่บาดนี่
ที่รถมาลมมาก็ยาก นี่มันบริยากได้ที่
<laughs> งามพี่น้องงาม หลังจากนั้นพวกเราก็จะเดินทางไปห้างดีดีออโต้ไทย เนาะเพราะว่ามีบ่าว Peng บ่าวกัปตันถ่าอยู่พุ่น
สบายดียามเช้าพี่น้องเมื่อวานนี้ออกแต่ เพื่อนยายดำว่าสิไปหาหลานดีดีออโต้บัด พากันเข้าตลาดเลยเนาะก็เลยบ่ได้ถ่าย มาถ่ายให้ มาให้ป้าลุงเบิ่งอีหลาอีร้อยกินข้าวนี่ล่ะ สบายดีนะแม่ลูก
สบายดีพี่น้อง
หนังงามๆเนี่ยตี อีหล่ะ โอ้เมื่อนี้กินข้าวแต่เช้าแท้เฮ้ย ฮะกินกับหยัง หืม
กำหยัง
กับสิหลอด นั่งดีๆ
แม่เหนียวเว้ย
ฮะ
ไม่ได้มันเหนียว
ยัดเหี่ยว บ่
มันเหนียวใจมันเพื่อนมันกันหนัง
มันเหี่ยวใส่แพมเพิร์สมันกระหนังแบบนั้นว้ายังบ่แก่อยู่แพมเพิร์สนะ ว้าวกินขนมบ่จังห่อเลยตื่นมา
อืม
ฮะ
ช้างหา
สองห่อเลย เพื่อสิได้มากินข้าวในเบิดสองห่อเลย ป้าพี่น้องตะเวนโปโลขึ้นเบิดสองห่อ กินหลายๆเด้อข้าวเด้อ ยำยำยำ
เนี่ยมาได้แต่ว่าไม่
ยำบ่ได้แขวบ่มี
ให้กินขนมหลาย
พี่ยับมาไกลๆเอื้อยพี่ให้เอื้อยยื้อใส่ให้กว่าผี
เอานั่งดิ <laughs> ว่าพีปัจจยาน
หลายเราก็จะแก้
แกงอีหยัง
แก้เลยจ้า
แกงพี่กินตับ ฮึ ยังอีกสองคำสุดท้าย หรือคำสุดท้ายนะ คำสุดท้ายบ่หรืออีกยังสองคำ
คำสุดท้าย
คำสุดท้าย อิ่มแล้วบ่
นั่งดี
ก็น่านั่งดีๆ นั่งดีๆโหได้มันเป็นหยัง
มันเหนื่อย
ฮะ
มันเหนื่อย
มันเมื่อย อีหยังกินข้าวอยู่กับเมื่อย ฮะ กินข้าวอยู่กับเมื่อย มาวันนี้ก็จะขอปิดคลิปเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อ อย่าลืมไป อย่าลืมไปกดติดตามช่องไผ ฮะอย่าลืมไปกดติดตามช่องไผอีหล่าว่านะไหมอย่าลืมไปกดติดตามช่องไผ
สั่งใหญ่เลย
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย